สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ซากานะซังกลับมาแล้วนะครับ หลังจากผ่านภารกิจหลายๆอย่างมานะครับ ก็เริ่มมีเวลาแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยพาเมดากะขั้นสูงมาให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ เพราะตอนนี้ในตลาดเนี่ยมีเมดากะขั้นสูงเนี่ยเข้ามาพอสมควรแล้วนะครับ ควรแก่เวลาที่จะทำมาอธิบายให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับตัวแรกนะครับ ก็คือเก็กกะ เก็กกะนะครับก็คือซังชิกิราเมะนะครับกับ ซังชิกิราเมะไทไกโคนะครับมาผสมข้ามกันนะครับ โดยจะออกมาใน F ที่2นะครับจากที่ไปอ่านในบล็อกของญี่ปุ่นมานะครับ หลายๆท่านคงสงสัยนะครับ ไทไกโคคืออะไรนะครับไทไกโคก็คือถ้าตามตัวคันจิเลยนะ ตัวร่างกายตัวด้านนอกแล้วก็ตัวฮิคาริหรือว่าโคนะครับก็คือมีแสงออกมาด้านนอกนะครับ โดยไทไคโคที่เราเห็นเป็นประจำอยู่นั่นก็คือมิยูกินั่นเองนะครับเพราะว่าเขาย่อมาให้สั้นๆถ้าไปเรียก RO ไทไคโคเนี่ยมันก็ยาวเนาะก็เรียกมิยูกิก็ง่ายๆนะครับคือตัวนี้ยังไงยังไงก็ต้องเกิดจากราเมะ3สีนะครับแล้วก็ราเมะ3สีที่ มีเชื้อของพวกมิยูกิพวกอะไรพวกนี้ที่มีหลังนะครับก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับจากที่ไปศึกษาในบล็อกของญี่ปุ่นมานะฮะ ก็ สีก็ประมาณนี้นะครับมีประกายลุ้ง ประกายวิบวับวิบวับของราเมะนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับคนญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าซัฟไฟร์นะครับ หรือ sapphire นั่นเองนะครับ คือญี่ปุ่นเขาก็จะออกเสียงตามตัวคาตาคานะนะครับฉะนั้น บางศัพท์ทับศัพท์บางคำนะครับก็จะประหลาดนะครับก็อาจจะตลกตลกนิดนึงนะครับ บางทีเราก็เผลอไปพูดสำเนียงนี้นะครับกับคนฝรั่งนะครับแล้วเขาก็หัวเราะนะครับเขาก็งงพูดอะไรนะ ซัฟไฟนะครับก็คือสีดำนะครับที่บางๆแล้วก็มี บูราเมะนะครับบนตัวนะฮะ ก็หลักๆเลยนะครับ ซัฟไฟนะ มันก็จะต้องเป็น ราเมะนะครับแล้วก็ไทไกโคหรือก็คือมีเชื้อของมิยุกินะครับแล้วก็สีดำ black นะครับ ก็ด้านบนนะครับหลังจะเห็นเลยเป็นประกายแต่ว่าถ้าดู side view อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่สวยนะครับเน้น top view มากกว่านะครับ ก็อย่างที่บอกไงเพราะว่าเป็นพวกไทไกโคเนาะเหมือนมิยุกินะก็เน้นหลังมากกว่านะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับ ตัวต่อมานะครับอุนชูซังโชคุนะครับก็ตัวนี้เป็นปลาคาร์ฟขนาดย่อมเลยนะครับ อุนชูเนี่ยมาจาก ชื่อฟาร์มที่เขาเพาะคนแรกนะครับอุนชูเมดากะนะครับ โดยอุนชูเมดากะนะครับก็ดำเนินการโดยคุณ โนจิรินะครับ ก็ไอตัวซังโชคุเนี่ยได้บันทึกในปี 2017 นะครับ ก็ ประสบการณ์คุณโนจิริเนี่ยเท่าที่ไป อ่านบล็อกแกมานะก็เพาะปลาทองนั้นกินมา 35 ปี นะครับ ก็มาลองทำเมดากะดูนะครับไอ้35 ปีนี่คือที่เขาพูดตอนปี 2017 ด้วยนะ ไม่ใช่ตอนนี้นะ <laughs> ก็แล้วก็จากตอนนั้นอ่ะ ก่อนหน้านั้นอ่ะประมาณ15 ปีที่เขามาลองทำนะครับแล้วก็ ในปี 2017 เนี่ยเขาก็ ทำไอ้อุนชูเมดาซันโชคุเนี่ยได้นะครับ ก็เหมือนปลาคาร์ฟเลยนะครับถ้าเราดู ต้องขออภัยด้วยถ่ายมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะถ่ายยากมากเลย ยิ่งถ้าใช้กล้อง full frame นี่โอ้โหถ่ายแทบไม่ได้เลยเพราะว่าปลาออกนอกระนาบไปก็ หลุดเลยนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับจะเป็นสายขาวแดงนะครับไม่มีพวกมิยุกิในตัวนะครับ สายนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ ซังโชคุ ราเมะนะครับหรือซันเก้ราเมะนั่นเองนะครับ ก็เป็นปลาที่ เอาซันเก้นะครับมาเข้ากับราเมะนะครับ จากที่ไปอ่านในบล็อกของคนญี่ปุ่นมานะฮะก็ตั้งแต่ปี 2016 เนาะ นะฮะ ก็อย่างที่บอกไงก็คันจินะครับตัวนี้ก็จะเป็น3สีนะครับแล้วก็ราเมะนะครับราเมะก็เป็นตัวคาตาคานะนะครับ ก็ต้องมี3สีนะฮะ ในตัวแล้วก็มีประกาย นะฮะ มีประกายเกล็ดราเมะนั่นเองนะฮะ เดี๋ยววันไหนเรามาทำคลิปแนะนำแบบ เจาะลึกดีกว่าว่ามิยุกิ โยคิฮิ ราเมะอะไรพวกเนี้ยพวกลักษณะพวกภายนอกพวกเนี้ยอันไหนเรียกอะไรยังไงครีบมีกี่แบบนะครับแต่เดี๋ยวต้องขอรวบรวม ปลานิดนึงก่อนนะครับเพราะว่าเยอะเหมือนกันนะ แต่ละอย่างเนี่ย <laughs> เยอะมากเมดากะนี่ลึกซึ้งนะครับ ลึกซึ้งแบบสุดๆเลยนะฮะ ยิ่งกว่ากุ้งเรดบีอีกนะครับ อันนี้ก็ ราเมะนะครับ ซังเกราเมะหรือซานโชคุราเมะนะครับ เดี๋ยวมาดู top view กันบ้างนะครับ นี่ top view โอกะนะครับอันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีขาวแล้วสีแดงนะครับแล้วก็มีราเมะนะครับ โดยโอกะเนี่ยนะครับถูกสร้างขึ้นมานะครับจาก กุนมะนะครับจังหวัดกุนมะนะครับ โชชูเมดากะนะครับ คาดว่าน่าจะเป็น ซันเก้ราเมะนะครับแล้วก็ซันเก้ไทไกโคนะครับหรือซันเก้มิยุกินะครับ มาผสมกันนะครับ แล้วก็เลยออกมาเป็นโอกะนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะออกมาเป็นโคฮากุราเมะได้ด้วยนะฮะ จากเท่าที่ สำรวจมานะฮะ นี่นะครับโอกะนะครับ ก็ต้องมีขาวแดงนะครับแล้วก็ราเมะในตัวนะฮะถึงจะเรียกว่าโอกะนะครับ อันนี้นะครับเป็น Meteor Storm นะครับก็จะเป็นเมดากะ พวกใหม่ๆแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นพวก Meteor นะฮะ จะ ไม่เหมือน Meteor ที่ดูมาเมื่อก่อนเนาะ ก็พัฒนาขึ้นมาแล้วนะฮะอีกแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเข้ากับอะไรนะอันนี้นะฮะยังข้อมูลไม่เยอะนะครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็จะเป็นฮิคาริโกลเด้นนะครับ ฮิคาริเป็นยังไงนะครับ ฮิคารินะครับเป็นลักษณะภายนอกของเมดากะนะครับ ที่ไว้แยกประเภทนะครับฮิคาริก็จะต้องหลังเงินนะครับ แบบในภาพนะครับ และหางก็จะต้องเป็น อย่างเงี้ย เป็นเหลี่ยม เป็นพัดแต่เป็นพัดเหลี่ยมเห็นไหมแล้วก็ครีบบนก็จะต้องเป็นครีบ เหมือนพัดอะ ยาวๆออกมาจะไม่เหมือนพวกเมดากะทั่วๆไป ฟอร์มทั่วๆไปที่ครีบมันจะไม่ได้พัดแล้วกว้างขนาดนี้ครีบบนนะฮะครีบล่างด้วยนะครับแล้วก็หางเนี่ยต่างกันแน่นอนนะครับเพราะว่าหางอันนี้เป็นพัดเหลี่ยมนะครับ ไม่ได้เป็นหางแบบ แฉกแบบเมดากะทั่วๆไปนะครับก็นี่เป็นลักษณะภายนอกของฮิคารินะครับ ก็มีหลังเงินด้วยหางแล้วก็ครีบนะครับ ตามในรูปนะครับแต่ว่าตัวที่อยู่ด้านล่างเนี่ยหางจะไม่ค่อยเป็นฮิคาริเท่าไหร่นะครับต้องบอกไว้ก่อน ถ้าตัวที่วิ่งเข้ามาหากล้องเนี่ย ฮิคาริ 100% 1000% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาตัวใหม่นะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องเรียนก่อนนะครับว่าเมดากะเนี่ย มีการปรับปรุงคัดเลือกและเพาะพันธุ์กันขึ้นมานะครับ ก็ทำกันโดยรายย่อยๆหลายๆท่านทำจนเป็นที่ยอมรับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องการตั้งชื่ออะไรเงี้ย บางทีเขาก็จะตั้งชื่อให้เกียรติคนที่เขาตั้งคนแรกนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่ พัฒนาสายพันธุ์ ประเภทนั้นขึ้นมานะครับ ฉะนั้นบางทีชื่อมันอาจจะแปลกๆหรือว่าชื่อมันก็เอามาจากพวกปลาคาร์ฟ พวกปลาทองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหลายๆท่านที่เป็น breeder ชื่อดังในญี่ปุ่นนะครับ ก็ทำปลาทองไปด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เพาะเมดากะไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะฮะเห็นอยู่หลายท่านอยู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเว็บไซต์เมดากะสุคังนะครับที่ให้ความรู้นะครับในการจำแนกเมดากะนะครับเป็นคลังข้อมูลสำคัญเลยนะฮะแต่ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ถ้าท่านพออ่านได้อะไรเงี้ยก็จะได้ความรู้เยอะมากนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณร้าน AB Club ด้วยนะครับที่ มีปลามาให้เราได้ถ่ายทำกันนะครับในวันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับมาพบกันเรื่องเมดากะอีกนะครับเดี๋ยว จะพยายามทำเจาะลึกเรื่องลักษณะอะไรพวกนี้ให้นะครับ เดี๋ยวขอหาปลาหาจัดฉากถ่ายนิดนึงนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆเห็นกันเน้นๆเลยนะครับ โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ